อันยองทุกคน คือหลังจากที่เมื่อวานเราไปสัมภาษณ์วีซ่ามานะคะ สรุปแล้วก็คือ ผ่านนะคะทุกคนดีใจ โอเค คือเมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคือเราอะมีคิวสัมภาษณ์วีซ่าตอนเจ็ดโมงสี่สิบห้าแต่ว่าเราอะเข้าไปแบบ คือเข้าไปเช็คชื่อด่านแรกเลยนะคะ เข้าไปเช็คชื่อก่อน อ่าแล้วก็จะได้พวกป้ายอะไรมาอย่างเงี้ยพัดเขาเรียกว่าอะไรนะ เลข อี เอ็ม เอส แปะพาสปอร์ตมาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปสกงสแกนตัวแล้วก็ไปนั่งรอคิวสัมภาษณ์นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีคนประกาศเรียก คอยเรียกว่าโอเค นักเรียนที่นั่งอยู่นะ ให้เข้าทีละห้าคนเพื่อไปตรวจเอกสารว่าเฮ้ยเอกสารเราเตรียมมาสัมภาษณ์วีซ่าพร้อมไหมครบไหมค่ะ สรุปด่านแรกที่เราไปอ่าไปตรวจเอกสารนะทุกคน
เราลืมเอกสาร
ชื่อ ไอ เก้าศูนย์หนึ่ง นะทุกคน เราก็คิดว่าสำคัญอยู่นะ หรือว่าไม่สำคัญอ่ะ เขาบอกสำคัญ ตอนแรกเราเข้าใจว่า ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ อ่ะ คืออันเดียวกับ ไอ เก้าศูนย์หนึ่ง ซึ่งไม่ใช่นะทุกคน เราเข้าใจผิดเราก็ไม่ได้เตรียมไป แล้วเราก็เลยบอกพี่เขาว่าแบบเฮ้ย จะต้องกลับไปเอาอะไรอย่างนี้ได้ได้หรือเปล่า จะกลับมาสัมภาษณ์ทันหรือเปล่า พี่เขาก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไร ยื่นแค่อ่าใบ ดี เอส สองศูนย์หนึ่งเก้า กับพาสปอร์ต เราก็ไม่ต้องใช้ ไอ เก้าศูนย์หนึ่ง แต่เขาบอกว่าสำคัญมากต้องเตรียมไปอเมริกาด้วยนะคะ อ่ะ หลังจากที่เราตรวจเอกสารเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปต่อคิวเพื่อที่จะรอสัมภาษณ์วีซ่า ตอนที่เราไปวันวันศุกร์ที่สามสิบเนี่ย คือมันเปิดอยู่สองช่อง ก็จะมีช่องคนที่เป็นผู้หญิงมุสลิม แล้วก็อีกอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นอ่าคุณผู้ชายที่เขาโกนหัวนะคะ ค่ะ คือดวงของเราก็ได้ผู้ชายค่ะ ผู้ชายโกนหัวนะค่ะ คือเราอะพอไปสัมภาษณ์จริงๆนะ เราฟังอะไรเขาไม่รู้เรื่องเลย เราพอแบบ เฮ้ย แบบพอแบบ เฮ้ย มันพอแบบ เออ นิดนึงอะมันก็ฟังได้นิดนึง แต่เราก็ไม่กล้าพูดกับเขานะคะ ว่าแบบขอให้พูดช้าลงกว่านี้ได้ไหม เราก็ไม่กล้าพูด เขาก็ถามเรานะคำถามแรกเราก็ เออ say hi say hello ไปแล้วก็ไม่ได้ทักทายต่อ บอกเออ hello good morning อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เสร็จแล้วท่านทูตท่านทูตก็ถามเรามาว่า เราเป็นยังไงบ้าง เราก็ตอบกลับไปว่า คือเราอะโอเคนะ แต่ว่าตอนเนี้ยเราอะตื่นเต้นมากๆเลยทำอะไรไม่ถูก เราก็พูดไปอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเขาก็มาเริ่มเข้าทำเข้าคำถามนะคะ เราขอพูดเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะเราจำภาษาอังกฤษไม่ได้ โอเค คือคำถามแรกที่เขาถามเราก็คือเรียนที่ไหนเรียนอะไร เราก็บอกว่าเออเราเรียนที่ไหนอะไรยังไงเราก็ตอบเขาไปนะคะเสร็จแล้วเขาก็ถามเราอีกว่า ทำไมเราถึงเลือกเรียนสาขาเนี้ยวิชาเนี้ยเราก็บอกว่า เออเพราะเราว่าชอบอาหารเราก็เลยเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็หัวเราะหัวเราะกับเราแบบ หัวเราะไม่รู้น่าจะเป็นหัวเราะเพราะคำตอบว่าเฮ้ยทำไมเลือกเรียนวิชานี้เพราะอาหารหรอเพราะวัฒนธรรมหรออย่างเงี้ย โอเคเสร็จแล้วหลังจากนั้น เขาก็ถามเราว่า ทำไมถึงไป ยู เอส แต่คือเขาค่อนข้างที่จะพูดเร็วนะคะ เราก็แบบฮะ เราคือเราไม่ได้พูดว่า again please อะไรอย่างเงี้ยนะคือเราฟังเขาไม่รู้เรื่องแล้วก็เอาหูไปแนบกระจกแล้วก็ฮะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ where are you แบบถามว่าเราไปไหนประมาณนี้เราจำคำถามไม่ได้อะทุกคน เสร็จแล้วเราก็บอกว่าเราอะ ไปซานเทล่า มอรัตมออะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดสถานที่เราไปทำงานเขาถามว่าเราทำตำแหน่งอะไรเราก็พูดไปใช่ไหมว่าเราทำตำแหน่งอะไรเสร็จแล้วเขาก็ถาม ว่า เออ เราอะเคยไปเที่ยวเกาหลีมาใช่ไหม แล้วไปทำอะไรที่เกาหลีแล้วก็บอกว่าเออเราก็ไปกินกินกินคือเราเป็นคนชอบกินมากนะทุกคนแล้วก็ บอกว่าไปกินแล้วก็ไปเที่ยวไปทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นไปที่ไหนมาบ้างแล้วก็เล่าให้เขาฟังเขาก็หัวเราะ คือคุยกับเราก็เหมือน เราก็ว่าสนุกดีนะทุกคนแต่เราฟังเขาไม่รู้เรื่อง เสร็จแล้วเขาก็ถามเราว่า คือมีแผนอะไรหลังจากโปรแกรมเนี้ย เราก็บอกว่าเราอะมีแผนที่จะมารับปริญญานะเสร็จแล้วหลังจากนั้นอะเราก็จะไปทำงานที่สิงคโปร์เสร็จแล้วเหมือนเขาก็เอ๊ะทำไมต้องไปทำสิงคโปร์เขาก็ถามเรามาทำไมต้องไปทำสิงคโปร์แล้วก็บอกเหตุผลไปว่าทำไม เสร็จแล้วเขาก็หัวเราะแล้วเหมือนเขาถามว่าน่าจะถามว่า เจอกับเจอกับแฟนได้ยังไงที่ไหนอะไรเงี้ยแต่เราฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็แบบฮะเราก็ถามเขาคือเราก็พูดฮะฮะสามรอบจนเขาบอกว่า ไม่เป็นไรเขาพูดภาษาไทยไม่เป็นไร your visa ผ่าน approve อะไรอย่างเงี้ยผ่านไปแล้วเราก็แบบผ่านแบบงงๆคือฮะฮะแบบการสัมภาษณ์ครั้งเนี้ยคือแบบฮะฮะ ฟังไม่รู้เรื่องอะแต่เขาให้เราผ่านเราก็เลย เฮ้ยผ่านได้ไงวะเออตลกอะทุกคนเสร็จแล้วปุ๊บ พอสัมภาษณ์เสร็จใช่ไหมเขาก็เก็บพาสปอร์ตของเราไปแล้วเขาก็ยื่นหนังสือเล่มใหญ่ๆขึ้นมา น่าจะเป็น หนังสือท่องเที่ยว ของ ยู เอส นะเป็นเล่มใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่มากๆแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเอามาให้ดู นี่อ้าวหายไปแล้วแป๊บนึงนะทุกคน เอ้าดับ นี่ ขออนุญาตอวด อันนี้ก็คือเขาเอามาให้นะทุกคนเราก็ถามว่า คืออันนี้ให้ฟรีไหมต้องจ่ายตังค์ไหมคือถ้าจ่ายตังค์เราไม่เอา เขาก็บอกว่าให้เราฟรีให้เราฟรีเป็นหนังสือท่องเที่ยวใน ยู เอส เราก็เลยโอเคเราก็แบบ พูดขอบคุณเขาแล้วเราก็มานะทุกคนคือ พอตอนที่เราผ่านอะเรายังงงเลยว่าตัวเองผ่านมาได้ยังไงคือเราฟังไม่รู้เรื่องอะแต่เขาก็ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเรานะ เขาก็ไม่ได้แบบว่า เออ you พูดภาษาไทยไม่ได้ you นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามพยายามแบบสื่อสารกับเรา เราฟังไม่ไม่ทันอ่ะ เขาก็จะพูดช้าลงเป็นคำถามที่สอง แต่เราก็ไม่รู้สำหรับบางคนหรืออะไรที่ผ่านหรือไม่ผ่านเขาใช้เกณฑ์อะไรตัดสินนะ แต่ของเราก็คือผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ โอเค เสร็จแล้วพอเราออกมาใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง พอผ่านอ่ะ พอได้ยินว่าผ่านอ่ะ เราวิ่งออกมาเลย วิ่งออกมาเอาของของเราเสร็จแล้วก็พอเราออกไปปุ๊บ เราก็งงว่าแบบเฮ้ยมันต้องเอาเอกสารอะไรกลับมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็เลยต้อง เราก็ไม่รู้อ่ะ เราออกมาแล้วตอนทุกวันเนี้ย เราออกมาตัวเปล่านะทุกคนเราเราก็ยังไม่รู้ แล้ววีซ่า เออพาสปอร์ตอ่ะ ก็ยังไม่ขึ้นสถานะว่าส่งคือเรา แต่เราว่าเราผ่านเพราะเราได้ยินว่าแอดแอดพูเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรอวีซ่านะคะ แต่เราเราว่าเราผ่านแหละ เราผ่าน เรามั่นใจ เพราะฉะนั้น โอเค เดี๋ยวเราวีซ่ามาหลังจากนี้เราจะมาเตรียมตัวนะคะว่า เตรียมวิธีอ่า เตรียมอะไรไปอเมริกาอเมริกาบ้าง เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าเลยนะคะทุกคน คลิปนี้อาจจะพูดไม่รู้เรื่องหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะแบบตื่นเต้นค่ะ มันแล้วก็ลิ้นพันกัน ขอโทษด้วยนะคะ เราไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย